นี่พวกเธอกำลังจะทำอะไรกันอยู่
พวกเรากำลังจะประดิษฐ์ของเล่นของใช้จากวัสดุที่เหลือใช้ที่คุณครูไพลินสั่งไว้น่ะสิ
อ้าว แล้วทำไมต้องทำหน้าตาเคร่งเครียดด้วยล่ะ
ก็เราจะประดิษฐ์เครื่องร่อนแต่มันไม่ยอมร่อนนะเซ แล้วเราจะทำยังไงกันดีล่ะ หรือว่าจะไปปรึกษาคุณครูที่ห้องวิทยาศาสตร์กันดี
ไปสิ พวกเรารีบไปกันเถอะ
สวัสดีครับคุณครู
สวัสดีจ้ามาพบคุณครูตอนนี้มีอะไรหรือเปล่าจ๊ะ
ผมกำลังมีปัญหาจะให้คุณครูช่วยหน่อยนะครับ คือผมกำลังประดิษฐ์เครื่องร่อนแต่มันไม่ยอมร่อนครับ
เอาอย่างนี้ละกันนะคะ ก่อนที่นักเรียนจะทำของเล่นของใช้เนี่ย นักเรียนต้องคำนึงถึงคุณสมบัติของวัสดุซะก่อน วันนี้คุณครูว่างอยู่พอดีเลย เดี๋ยวครูจะให้ความรู้นะคะ เผื่อนักเรียนเนี่ยจะได้เอาความรู้ตรงนี้ไปใช้ประดิษฐ์สิ่งของนะคะ หรือว่าของเล่นไปส่งคุณครูได้
พวกเราโชคดีจังเลยที่ได้มาเรียนรู้ด้วย
งั้นเดี๋ยวนักเรียนตามครูไปทางด้านนั้นนะคะ เพราะว่าคุณครูกำลังเตรียมอุปกรณ์อยู่พอดีเลย พี่ๆเขากำลังเรียนเรื่องของเล่นของใช้ ฐานนี้นะคะชื่อว่าฐานทักษะการสังเกต คุณครูมีสิ่งของนะคะมากมายเลย จะให้นักเรียนลองสังเกตดูและบอกลักษณะของสิ่งของเหล่านี้ โดยมีข้อแม้ว่านักเรียนต้องใช้ทักษะการสังเกตในการบอกลักษณะของสิ่งของนั้นๆค่ะ
ทักษะสังเกตเป็นอย่างไรคะคุณครู
แสดงว่าหน่อยลืมไปแล้วใช่ไหมคะ เดี๋ยวคุณครูจะทบทวนให้นะคะ การสังเกตก็คือการใช้ประสาทสัมผัสทั้ง 5 ในการศึกษาหรือหารายละเอียดของสิ่งของนั้นๆค่ะ
ครูครับ แล้วประสาทสัมผัสทั้งห้ามีอะไรบ้างเหรอครับ
ก็มีตา หู จมูก ลิ้น และกายสัมผัสยังไงล่ะจ๊ะ
อ๋อ หนูจำได้แล้วค่ะคุณครู อย่างเช่นตาก็ใช้สำหรับดูวัตถุว่ามีสีอะไร มีรูปร่างอย่างไร มีจำนวนเท่าไรใช่ไหมคะคุณครู
ถูกต้องค่ะคราวนี้เรามาดูสิ่งของที่อยู่บนโต๊ะนะคะ เริ่มจากเก่งก่อนละกันค่ะ
ลูกบอลลูกนี้มีสีแดง สีม่วง สีฟ้า สีส้ม สีเขียว สีชมพู และสีเหลือง มีรูปร่างกลมจับแล้วนุ่มมือ
แล้วเก่งใช้อะไรในการสังเกตคะ
ผมใช้ตาและผิวกายครับ
ค่ะ คนต่อไปกล้าเลยค่ะ
บล็อกไม้นี้มีสีเหลือง เป็นรูปสี่เหลี่ยม มีผิวเรียบ
เก่งมากเลยค่ะ ใครจะเป็นคนต่อไปคะ
หนูเองค่ะ ตุ๊กตาตัวนี้มีผมสีแดง ใส่ชุดสีเหลือง ตุ๊กตาตัวนี้นุ่มมากค่ะ มีกลิ่นหอมด้วยค่ะ
เพื่อนๆลองบอกคุณครูสิคะว่าหน่อยใช้อะไรในการสังเกตคะ
ใช้ตาผิวกายและจมูกค่ะ
เก่งมากเลยค่ะนิด งั้นนิดเป็นคนสุดท้ายแล้วกันนะคะ
เครื่องเคาะจังหวะมีสีแดง สีน้ำตาล ผิวเรียบ แล้วก็มีเสียงด้วยค่ะ
แล้วนิดใช้อะไรในการสังเกตคะ
ใช้ตาผิวกายและหูค่ะ
เก่งมากเลยค่ะ เยี่ยมมากเลยนะคะทุกคน เดี๋ยวเราไปฐานที่2กันดีกว่านะคะ คุณครูมีของอยู่หลายชิ้นเลย จะให้นักเรียนลองจัดกลุ่มสิ่งของเหล่านี้ดูนะคะ
เอ๊ะแล้วเราจะจัดกลุ่มสิ่งของพวกนี้ยังไงดีล่ะครับครู
นักเรียนเคยจำทักษะที่คุณครูเคยสอนได้ไหมคะ
ที่เรียกว่าทักษะการจำแนกประเภทหรือเปล่าคะคุณครู
ถูกต้องค่ะ การจำแนกประเภทก็คือการจัดกลุ่มสิ่งของโดยพิจารณาจากสิ่งที่เหมือนกัน สัมพันธ์กัน หรือว่าแตกต่างกันค่ะ ตัวอย่างเช่น คุณครูจัดได้3กลุ่ม นักเรียนลองบอกครูสิคะว่าครูใช้อะไรเป็นเกณฑ์ในการจัด
ใช้รูปร่างในการแบ่งค่ะ
ถูกต้องค่ะ ไหนใครจะลองอาสามาเป็นคนจัดกลุ่มดูคะ
ผมเองครับ ถูกไหมครับคุณครู
แล้วเก่งใช้อะไรในการแบ่งคะ
ผมใช้สีเป็นเกณฑ์ในการแบ่งครับ
เก่งสมชื่อจริงๆเลยนะคะ คุณครูถือว่าทุกคนสามารถจำแนกประเภทได้แล้วนะคะ คราวนี้จะเป็นเรื่องที่เก่งอยากจะรู้แล้วค่ะ
เรื่องที่ผมทำเครื่องร่อนแล้วมันไม่ยอมร่อนใช่ไหมครับคุณครู
ใช่ค่ะ ก่อนที่นักเก่งจะทำเครื่องร่อน เก่งก็ต้องรู้ว่าคุณสมบัติของเครื่องร่อนมันเป็นอย่างไร
แล้วควรจะมีคุณสมบัติอย่างไรล่ะครับ
ก็มีน้ำหนักเบา ปีกกว้างเหมือนกับเครื่องบินไงคะ เพราะฉะนั้นเวลาที่นักเรียนจะประดิษฐ์สิ่งของสักหนึ่งชิ้น นักเรียนก็ต้องคำนึงถึงคุณสมบัติของวัสดุนั้นด้วยค่ะ เด็กๆจ๊ะฐานนี้เป็นฐานกิจกรรมที่นักเรียนจะสามารถคิดและก็สร้างสรรค์งานมาได้เลยนะคะ เรียกว่าการเรียนรู้แบบ DLP คุณครูมีสิ่งของที่จะให้นักเรียนเลือกแล้วก็ประดิษฐ์ขึ้นมาค่ะ
เย้ เยี่ยมไปเลยค่ะ
เป็นยังไงบ้างจ๊ะเด็กๆ สนุกไหมคะ
สนุกค่ะ
ไหนเด็กๆลองอธิบายสิ่งประดิษฐ์ของนักเรียนเองนะคะ พร้อมกับเหตุผลด้วยว่านักเรียนเลือกใช้วัสดุอย่างไรทำไมถึงเลือกวัสดุชิ้นนั้นค่ะ
หนูประดิษฐ์โมบายโดยใช้ กระดาษกับหลอด เพราะว่ากระดาษกับหลอดมีน้ำหนักเบา และเวลาลมพัดมามันก็จะปลิวไปตามลมค่ะ
หนูประดิษฐ์ที่แขวนต้นพลูด่างโดยใช้ขวดน้ำเพราะว่าขวดน้ำเป็นพลาสติกกันน้ำได้ค่ะ
ผมประดิษฐ์หุ่นยนต์จากกล่องนมครับ เพราะกล่องนมมีรูปทรงที่สามารถนำไปประดิษฐ์เป็นตัวหุ่นยนต์ได้ครับ ผมประดิษฐ์เครื่องร่อนโดยใช้กระดาษเพราะกระดาษมีน้ำหนักเบาเผื่อผมจะได้ไปแข่งเหมือนพี่หมองบ้างครับ
ดีมากเลยเก่ง เป็นความฝันที่เก่งจะต้องพยายามไปให้ถึงนะคะ คุณครูจะเป็นกำลังใจให้เก่งค่ะ ทุกคนเก่งมากเลยนะคะ ที่สามารถเลือกวัสดุนะคะ ที่ว่าจะมาประดิษฐ์สิ่งของได้ตามความต้องการของนักเรียน เหนื่อยหรือยังคะ
ยังไม่เหนื่อยครับวันนี้เราได้ความรู้มากมายเลย
ยังไม่เหนื่อยครับ ใช่ค่ะ แถมเรายังได้ทบทวนทักษะวิทยาศาสตร์ด้วยนะพวกเรา
ครูลืมไปเรื่องหนึ่งนะคะ นักเรียนต้องเอาความรู้นี้ไปใช้ในชีวิตประจำวันนะคะ อย่างเช่นการเลือก ของใช้หรือว่าของเล่น นักเรียนต้องเลือกสิ่งที่ปลอดภัย จะได้ไม่ได้รับอันตรายค่ะ
พวกเราขอขอบคุณคุณครูมากเลยนะคะ ที่ได้มาให้ความรู้พวกเรา
ไม่เป็นไรค่ะ มันเป็นหน้าที่ของคุณครูอยู่แล้วที่ต้องให้ความรู้กับเด็กๆทุกคน
ขอบคุณครับคุณครู เดี๋ยวเราไปเรียนชั่วโมงต่อไปกันดีกว่า เก่งยังไม่ไปอีกเหรอ ยินเหม่ออยู่ได้ เรากำลังคิดว่าถ้าเราเป็นตัวแทนไปแข่งเครื่องร่อนของประเทศไทย เราจะให้สัมภาษณ์นักข่าวว่ายังไงดี